เปิดสองเงื่อนไขวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรอดตกชั้นในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หลังจากผลการแข่งขันของคู่แข่งเป็นใจให้ก่อนลงแข่งสัปดาห์ที่ สาม นัดสุดท้ายพบแคนาดาคืนนี้ เกาหลีใต้เพิ่งแพ้ฝรั่งเศส ศูนย์ต่อสาม เซต สกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ใน VNL สองพันยี่สิบห้า สนาม สาม นัดสุดท้าย ส่งผลให้ตารางคะแนน VNL สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดในการลุ้นหนีตกชั้นกับทีมชาติไทยมีดังนี้ อันดับ สิบเจ็ด เกาหลีใต้มี ห้า คะแนนชนะ หนึ่ง แพ้ สิบเอ็ด ได้ สิบเอ็ด เสีย สามสิบห้า อันดับ สิบแปด ทีมชาติไทยมี ห้า คะแนน ชนะ หนึ่ง แพ้ สิบ ได้ เก้า เสีย สามสิบเอ็ด เซต ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะรอดตกชั้น VNL สองพันยี่สิบห้า ทันที หากทำได้ หนึ่ง ใน สอง เงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ชนะแคนาดากี่เซตก็ได้ ชนะ สามต่อศูนย์ หรือ สามต่อหนึ่ง เซตจะมี แปด คะแนน ชนะ สามต่อสอง จะมี เจ็ด คะแนน สอง หากแพ้ต้องแพ้ด้วยสกอร์ สองต่อสาม เซตเท่านั้น ไทยจะมี หก คะแนน เซตได้เสียจะมากกว่าเกาหลีใต้ทันทีไทยได้ สิบเอ็ด เสีย สามสิบสี่ เซต เกาหลีใต้ได้ สิบเอ็ด เสีย สามสิบห้า เซต โปรแกรม VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม นัดสุดท้ายของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เวลาในประเทศไทยคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเช้ามืดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เวลา สามนาฬิกา ไทยพบแคนาดา ชะตาชีวิตอยู่ในมือของไทยเอง เกาหลีใต้แพ้ฝรั่งเศส ศูนย์ต่อสาม เซต ส่งผลให้นัดสุดท้ายไทยกุมชะตาชีวิตของตัวเอง ทางเดียวที่ไทยจะรอดตกชั้นคือขอหนึ่งแต้มจากแคนาดามาให้ได้ ถ้าแพ้ต้องแพ้ สองต่อสาม เซต ถ้าชนะยิ่งดี งานนี้หนักหน่วงมาก แต่ไทยจะได้กุมชะตาชีวิตของตัวเอง คืนนี้เวลา สามนาฬิการู้กัน ถ้าไทยแพ้แบบไม่ได้เซตหรือได้แค่หนึ่งเซต ไทยจะตกชั้น VNL สองพันยี่สิบห้า ทันที ความคิดเห็นนี้บอกว่าทุกอย่างเป็นใจให้ไทยหมดแล้วเกาหลีใต้แพ้ฝรั่งเศส ศูนย์ต่อสาม เซต แคนาดาเล่นกับอเมริกาถึง ห้า เซต เก็บมาได้ หนึ่ง คะแนนรอดตกชั้นแล้ว ไทยเจอแคนาดาคืนนี้ได้พักเยอะกว่าแคนาดา ผลจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้ว ทำให้เต็มที่สู้ให้เต็มที่เด้อ สาวไทยแลนด์ ขอให้สู้สุดชีวิตเพื่อสองเซตพลิกชีวิต คิดเหมือนว่ากำลังจะได้ไปโอลิมปิก จะได้สู้แบบลืมตาย ฟ้าเปิดกว้างอยู่ที่ฝีมือของสาวไทยแล้วครับ ว่าเก่งพอที่จะชนะไหม ขอให้ทิ้งทวนแบบชนะนะครับ และหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นพร้อมเชียร์ครับ อีกแค่สองเซตนะ สวรรค์ยังให้โอกาสทีมชาติไทย ฝรั่งเศสใส่สุดไม่ออมมือเลย มาดีทุกตำแหน่งจริงๆ ขึ้นอยู่กับไทยใส่ให้สุดกำลัง เพื่อชัยชนะและอยู่รอดต่อใน VNL ต่อไปจะได้ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ ฟอร์มของเพียวกลับมาแล้ว โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรระบุหลังนักตบสาวไทยแพ้โดมินิกัน ศูนย์ต่อสาม เซตใน VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม นัดที่ สาม โดยนัดนี้มีเพียวอัชราพรคงยศทำคะแนนสูงสุดให้ทีมไทย คือทำไป สิบสาม คะแนน โดยโค้ชออสกล่าวถึงเพียวในวันนี้ว่า วันนี้ที่หลายคนพูดถึงเพียวอัชราพรคงยศก็คือทุกคนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนอย่างเพียวก็จะพยายามที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้เขาได้พยายามเล่นตามแนวทางของเขาทุกอย่างที่มีเพราะการฝึกซ้อมค่อนข้างจะดี อย่างใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เขาก็ค่อยๆกลับมา เขาคือ key player ของเรา ส่วนบีมพิมพิชยากงรำที่ที่เป็นอีกหนึ่ง key player ของเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ต้องบอกว่ารับภาระหนักมา สาม วัน พรุ่งนี้ก็อาจจะให้พักหน่อย ซึ่งเราจะต้องมีการบริหารการจัดการตัวผู้เล่นให้ดี ผมก็ชื่นชมกับนักกีฬาทุกคนโดยเฉพาะเพียวที่วันนี้แสดงให้เห็นถึงสปิริตความเป็นผู้นำและความเด็ดขาดในการเล่น โดยสาวไทยจะลงสนามนัดสุดท้ายพบแคนาดา ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สามนาฬิกา ความคิดเห็นนี้บอกว่าให้กำลังใจกับทีมชาติไทยทุกคนทุกตำแหน่งที่พยายามทำหน้าที่ได้สุดความสามารถ สิบสี่ กรกฎาคมตีสามขอให้ทุกคนร่วมใจกันเอาชนะให้ได้ เพื่ออยู่ต่อใน VNL ปีหน้า คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ